ค่ะสวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับ YouTube Channel ไพ่ยิปซีนครปฐมแอปนัชชานันกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ EP นี้ก็เป็น Pick a Deck เลือกกองการ์ดทำนายดวงกันเหมือนเดิมเลยนะคะ กับหัวข้อ Pick a Deck ที่มีชื่อว่า นับจากวันนี้ไปอีก 5-10 ปีข้างหน้าเนี้ยตัวคุณจะประสบความสำเร็จในชีวิต มีบ้านมีรถ มีทรัพย์สินเงินทองร่ำรวยเงินทองไหมนะคะ ลองมาเช็คดูกว้างๆกันนะคะ ภาพรวมค่ะ โอเคค่ะ กติกาก็เหมือนเดิมเลยให้ทุกท่านที่เข้ามารับฟังรับชมคลิปนี้ทุกท่านนะคะ หลับตานึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกท่านเคารพนับถือนะคะ จากนั้นให้ทุกท่านนึกถึงหัวข้อที่แอปตั้งไว้นั่นก็คือ ตัวคุณในอีก 5-10 ปีข้างหน้าต่อจากนี้เลยนะ จะประสบความสำเร็จในชีวิตมีบ้านมีรถมีทรัพย์สินเงินทองร่ำรวยเงินทองไหมประมาณนี้นะคะ อาจจะเหมาะกับ วัยรุ่นสร้างตัวนะคะ หรือคนที่กำลังสร้างเนื้อสร้างตัวอยากมีสถานะทางการเงินที่ดียิ่งขึ้นเรื่อยๆนะคะ ใครที่มีพร้อมทุกอย่างแล้วก็อาจจะไม่เหมาะกับคุณในคลิปนี้นะคะ ก็ขอให้ผ่านไปก่อนได้เลยนะคะ โอเค กติกาก็เหมือนเดิมเลยนะคะ โอเคพูดไปแล้วเนอะพอเรานึกถึงหัวข้อเสร็จแล้วนะคะ เราก็ตั้งจิตประมาณไม่เกิน1นาทีนะคะเราลืมตาขึ้นมาเราจะพบกับกองไพ่ทั้งหมด3กองด้วยกัน กองที่1จะเป็นเฮลิคอปเตอร์นะคะ กองที่2จะเป็นเสื้อกันฝน กองที่3จะเป็นตะหลิว ให้ท่านเลือกมา1กองที่รู้สึกดึงดูดสายตาหรือถูกชะตาท่านแล้วไปฟังคำทำนายกันได้เลยนะคะ โอเคค่ะ แอปจะให้เวลาทุกท่านราวๆไม่เกิน1นาทีในการตั้งจิตอธิษฐานและเลือกกองไพ่ที่ถูกใจถูกชะตานะคะ โอเคค่ะ1นาทีเริ่มเลยจ้า โอเคค่ะ หวังว่าทุกท่านน่าจะเลือกกองไพ่ที่ถูกใจกันได้แล้วนะคะ เดี๋ยวแอปขอเริ่มที่กองที่1ก่อนเลย นั่นก็คือกองเฮลิคอปเตอร์นะคะ เดี๋ยวขอเก็บที่เหลือออกมาก่อนนะคะ ค่ะ กองที่1นะคะ กองเฮลิคอปเตอร์นะคะ หัวข้อของเราในวันนี้ก็คือ อีก 5-10 ปีข้างหน้านับจากวันนี้ไปเนี่ย ตัวคุณจะประสบความสำเร็จในชีวิตมีบ้านมีรถร่ำรวยเงินทองอะไรไหมนะคะ เหมาะสำหรับ คนที่กำลังสร้างเนื้อสร้างตัวอยากให้ชีวิต แบบว่าไปสู่จุดที่ดีขึ้นเรื่องสถานะทางการเงินนะคะ อันนี้ถ้าใครมีครบทุกอย่างแล้วก็อาจจะไม่เหมาะกับคุณนะคะ อาจจะต้องผ่านไปก่อน <laughs> อันนี้น่าจะเหมาะกับวัยรุ่นสร้างตัวอะไรประมาณนี้ เหมือนเขาอยากจะมาเช็คว่าแบบ5-10 ปีข้างหน้าการเงินเขา จะสำเร็จร่ำรวยไหมประมาณนี้นะคะกองที่1เฮลิคอปเตอร์มาดูกันเลยค่ะ ใบที่1ได้ไพ่ Temperance นะคะ ใบที่2 King เหรียญค่ะ ใบที่3 4ถ้วยค่ะ ใบที่4 Queen เหรียญ ใบที่ 5 The Fool นะคะ ใบที่ 6 Devil ค่ะ ใบที่ 7 Strength นะคะ ใบที่ 8 King ถ้วยค่ะ ใบที่ 9 Magician ใบที่ 10 ได้ 3 ดาบ โอเค สำหรับคนกองที่ 1 กองเฮลิคอปเตอร์นะคะ ถามว่า ในช่วง 5-10 ปีข้างหน้าต่อจากนี้ตัวคุณจะสามารถประสบความสำเร็จในชีวิต มีบ้านมีรถ มีทรัพย์สินเงินทองร่ำรวยไหมนะคะ สำหรับคนกองที่ 1 เฮลิคอปเตอร์เนี่ย แอปเห็นว่ามีนะ มีสินทรัพย์ มีครบทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็น บ้าน นะคะ รถ หรือว่ามีเงินเก็บเงินก้อนอะไรอย่างเงี้ย แอปเห็นว่ามีครบทุกอย่าง นะคะ แต่ว่าตัวคุณก็ต้องเหนื่อยนิดนึง ก็ต้องฝ่าฟันกับชีวิต แบบว่าปากกัดตีนถีบ หรือว่า มันมีความแบบว่า <chuckles> บางพลังงานก็อดมื้อกินมื้ออะเนาะ ตัวคุณก็ต้องแบบ ข่มใจที่จะไม่ไปช็อป หรือข่มใจที่จะแบบว่าทำชีวิตตัวเองให้ประสบความสำเร็จ เหมือนคุณแบบ ถ้าสมมุติว่าในช่วงแบบว่า ช่วงประมาณสัก 3-4 ปีแรกอะคุณอาจจะต้องวางแผนชีวิต จะต้องทำงาน ทำอาชีพเสริมอย่างนั้นอย่างนี้ เหมือนมันจะมีขั้นตอนของการวางแผนชีวิต เหมือนปรับเรื่องอาชีพการงาน ฉันจะไปทิศทางไหนดีอะไรอย่างเงี้ย มันมีการวางแผนที่ดี แล้วก็ เหมือนการเงินก็จะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ เริ่มมีเงินเก็บ เริ่มแบบว่า เริ่มวางแผนซื้อรถซื้อบ้านอะไรประมาณเนี้ย แอปมองว่ากองเนี้ยมีครบทุกอย่างนะ ในช่วง 5-10 ปีข้างหน้า แต่ว่ามันก็แลกมาด้วยความแบบ ด้วยความเหนื่อยยากเนอะ ด้วยความลำบากตรากตรำของเรา ก็มันไม่ได้มีโชคช่วยอะ แต่ว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็หนุนนำให้เราอะประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ ก็โอเคนะ แอปว่าก็ร่ำรวยเงินทองอยู่ ก็ดูมีทุกอย่างที่เราอยากมี แต่มันก็แลกมาด้วยความแบบ สู้ชีวิตต่อสู้ฝ่าฟันต้องใช้ มันสมองสติปัญญาไหวพริบ อาจจะอาศัยด้าน dark อะไรของตัวเราบางจุดที่จะต้องทำให้ ชีวิตของเราไปต่อได้แล้วไปได้ไกลอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ แล้วก็ บางพลังงานก็คือ กว่าชีวิตเราจะในช่วง10ปีเนี้ยกว่าชีวิตเราจะถึงจุดนี้ได้คุณอาจจะต้องแบบแลกมาด้วยความอดทนอดกลั้นฉันจะไม่ไปเที่ยวต่างประเทศหรือฉันจะไม่ ใช้ชีวิตฟุ่มเฟือยอะไรประมาณเนี้ยไม่ช็อปไม่อะไร กินก็กินแบบประหยัดอะไรอย่างเงี้ยหรือถ้าจะกินจริงๆหรือไปเที่ยวจริงๆก็ต้องนานๆทีจริงๆแล้วต้องเป็นคอร์สแบบประหยัดอะไรประมาณเนี้ย เหมือนจะไม่ได้ใช้ชีวิตสุรุ่ยสุร่ายฟุ่มเฟือยอะไรมากมายแต่การที่คุณเป็นอย่างเงี้ยมันเป็นสิ่งที่ดี การที่คุณลดละกิเลส ในเรื่องแบบ อยากได้นั่นอยากได้นี่อ่ะมันทำให้คุณแบบ แลกมาด้วยความที่คุณฐานะร่ำรวยมีเงินเก็บ แบบรวยไปเลยอ่ะแล้วก็มีรถ มีบ้านมีแอปมองเห็นว่าคุณมีทุกอย่างขอให้อดทนมากๆมันจะเห็นเป็นรูปธรรมก็ประมาณสักปีที่8 9 10ไปแล้วอ่ะ คุณจะเริ่มแบบมีความรู้สึกว่าคุณมีพร้อมทุกอย่างเลยอะไรประมาณเนี้ย แล้วแต่คุณก็อาจจะเศร้าใจนิดหน่อยตรงที่ว่า มันก็ไม่ได้ว่าจะ มันไม่ได้มาจากโชคลาภอะไรอ่ะมันมาจากการที่ตัวคุณต้องอดมื้อกินมื้อชิงดีชิงเด่นอะไรหรือเหนื่อยยากกว่าจะได้มาก็เหนื่อยนะอะไรประมาณนี้คุณก็ต้องต่อสู้ดิ้นรน ไม่ได้ว่า smooth มากแต่คุณก็มีครบทุกอย่างตามที่คุณต้องการเลยนะคะในช่วงไม่เกิน10ปีนี้จะเห็นตั้งแต่ปีที่8ไปแล้วจะเริ่มเห็นแล้วว่าเริ่มมีฐานะขึ้นมาเริ่มสบายประมาณนี้นะคะโอเค นี่ก็คือคำตอบของกองที่1กองเฮลิคอปเตอร์นะคะ ต่อไปกองที่2กองเสื้อกันฝนค่ะ กองที่2กองเสื้อกันฝนนะคะหัวข้อของเราในวันนี้ก็คือ อีก 5-10 ปีข้างหน้าต่อจากนี้ตัวคุณกองที่2กองเสื้อกันฝนเนี่ยจะประสบความสำเร็จในชีวิตมีบ้านมีรถร่ำรวยเงินทองไหมมาดูกันเลยค่ะอันนี้คลิปนี้จะเหมาะกับ บุคคลที่กำลังสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างฐานะนะคะกำลังต่อสู้ฝ่าฟันนะอยากมาเช็คว่าแบบ 5-10 ปีข้างหน้า ภาพรวมจะประสบความสำเร็จในชีวิตประมาณไหน ใครที่มีพร้อมทุกอย่างแล้วก็อาจจะเลื่อนผ่านไปก่อนนะคะโอเคมาดูกันค่ะกองที่2กองเสื้อกันฝนค่ะ ใบที่1ได้ไพ่เด็กดาบค่ะ ใบที่2สี่เหรียญค่ะ ใบที่3เด็กถ้วยค่ะ ใบที่4สองถ้วย ใบที่5เด็กไม้ ใบที่6เดอะซัน ใบที่7เจ็ดดาบ ใบ ที่8เจ็ดไม้เท้าค่ะ ใบที่9กงล้อโชคชะตาค่ะ ใบที่10ห้าถ้วย โอเค สำหรับคนกองที่2กองเสื้อกันฝนถามว่าในช่วง 5-10 ปีข้างหน้าเนี้ยตัวคุณกองที่2กองเสื้อกันฝนเนี่ยจะสามารถประสบความสำเร็จในชีวิตมีบ้านมีรถร่ำรวยเงินทองไหมกองนี้ก็ มีนะคะมีประสบความสำเร็จในชีวิตแน่นอนจากหน้าไพ่นี่คือมีขึ้นไพ่รถไพ่บ้านอสังหาริมทรัพย์ที่ดินอะไรประมาณนี้มีค่ะมีนะคะก็สำหรับกองนี้นะคะก็ประมาณว่าตัวคุณน่าจะเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นแบบอยากจะสร้างฐานะอยากจะแบบเก็บเงินเก็บทองอยากจะให้ตัวคุณน่ะ ประสบความสำเร็จในชีวิตดูมีความเขาเรียกว่าพยายามความ มีโฟกัสเรื่องเนี้ยค่อนข้างจะ100 ล้านเปอร์เซ็นต์เลยว่าเฮ้ยฉันจะต้องมีเงินเก็บฉันจะต้องมีบ้านมีรถฉันจะต้องมีฐานะที่มั่นคงสุขสบาย ประมาณว่า คือมีการวางแผนมีการจัดการอะไรเรื่องการเงินหรือรายได้รายรับรายจ่ายทำบัญชีอะไรเป๊ะมากนะคะแล้วก็มี passion ในเรื่องแบบนี้เยอะอาจจะแบบพยายามแบบ เราอาจจะมีไอดอลที่เขาประสบความสำเร็จ สักคนหนึ่งอะเราอาจจะมีใครในใจที่แบบเนี่ยฉันจะต้องสำเร็จต้องรวยเหมือนคนเนี้ยอะแล้วคุณก็ทำได้จริงด้วยนะคะเหมือนบุญภาวาสนาคุณมันไปได้ถึงไปได้ไกลนะคะยังไงก็ต้องมีบ้านมีรถมีเงินเก็บร่ำรวยยังไงก็ทำได้ไพ่บอกเงี้ย ไพ่บอกมาว่ายังไงคุณก็ทำได้แน่นอนแต่ว่ามันจะไม่ได้รวดเร็วทันใจปุ๊บปั๊บรับโชคอะค่ะมันเหมือนคุณจะต้องต่อสู้ฝ่าฟันอะประมาณ7ปีเป็นต้นไปอะในช่วง7ปีเนี้ยคุณก็จะเริ่มวางแผนชีวิตแล้วว่าเฮ้ย เงินจะเอาไปทำอะไรดีต่อยอดยังไงเก็บเป็นเงินเย็นไปลงทุนอะไรค้าขายอะไรงานประจำแบบไหนจะไปเพิ่มพูนยังไงเหมือนคุณก็ค่อนข้างวางแผนหรือดูเก่งกล้าสามารถในการจัดการชีวิตในช่วง7ปีเนี้ยจะเป็นช่วงแบบ ทำมาหากินเก็บเงินแล้วก็เอาเงินไปต่อยอดแล้วก็เป็นช่วงที่มีธุรกิจ แล้วสำเร็จมีชื่อเสียงประมาณนี้เนอะเหมือนทำได้จริง หลังจากนั้นปีที่8 9 10ไปแล้วอะคุณก็จะเริ่มมีแบบ มีบ้านมีรถ มีแบบ ทรัพย์สินเงินทองก้อนใหญ่เลยนะคะ อะใช่ก็จะมีตั้งแต่เริ่มตั้งแต่ปีที่8 9 10ไปแล้วคุณจะเริ่มมีทุกอย่างแล้วแบบพอคุณมาคิดดูแล้วคุณก็รู้สึกแบบภาคภูมิใจในตัวคุณเองที่คุณสามารถ แบบทำมันได้จริงนะอะไรเงี้ยถึงมันจะแบบ แบบแลกด้วยความเหนื่อยยากดูเศร้าบ้างท้อบ้างอดบ้าง อะไรบ้างแต่คุณก็อดที่จะภูมิใจในตัวเองไม่ได้ว่าคุณมีทุกอย่างประสบความสำเร็จแล้วจริงๆคุณทำได้จริงๆนะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยก็ดูมีความภาคภูมิใจในตัวเอง แล้วก็แบบ อาจจะมีน้อยใจในโชคชะตาบ้างว่าแบบเราไม่ได้เกิดมามีต้นทุน เหมือนคนอื่นเขาไม่ได้เกิดมาแบบพ่อแม่รวยร้อยล้านเหมือนตระกูลอื่นแต่เราก็ต่อสู้ด้วยตัวเราเองฝ่าฟันด้วยตัวเองก็ถือว่าเป็นโชควาสนาของเราเราก็อาจจะมารวยที่รุ่นเราเนี่ยแหละก็ขอแค่อย่าเศร้าไปเพราะว่า ขอให้สู้ต่อไปเพราะว่าตัวคุณทำได้จริงๆนะคะมีทุกอย่างจริงๆนะคะโอเคค่ะนี่ก็คือคำตอบของกองที่2กองเสื้อกันฝนนะคะ ต่อไปกองที่3ตะหลิวค่ะ กองที่3กองตะหลิวนะคะ หัวข้อของเราในวันนี้ก็คือ ตัวคุณในอีก 5-10 ปีข้างหน้าเนี้ย คุณจะสามารถประสบความสำเร็จในชีวิตมีบ้านมีรถมีทรัพย์สินร่ำรวยเงินทองไหมนะคะคลิปเนี้ยจะเหมาะกับวัยรุ่นสร้างตัวหรือคนที่เขากำลังสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างฐานะอยากมีชีวิตสถานะทางการเงินที่ดีขึ้นมั่นคงขึ้นนะคะ ดูภาพรวมภายในไม่เกิน10ปีนะคะ ใครที่มีพร้อมทุกอย่างแล้วคลิปนี้อาจจะไม่เหมาะกับคุณต้องเลื่อนผ่านไปก่อนนะคะโอเคกองที่3กองตะหลิวมาดูกันเลยค่ะ ใบที่1ได้ไพ่ไนท์ดาบค่ะ ใบที่2ได้ไพ่ Chariot ค่ะ ใบที่3 10เหรียญค่ะ ใบที่4 1เหรียญ ใบที่5ควีนเหรียญ ใบที่6 Tower ใบที่7เด็กเหรียญ ใบที่8 Judgment ใบที่9ราชินีพระจันทร์ ใบที่10 9มาโอเค สำหรับคนกองที่3กองตะหลิวนะคะ ตัวคุณในอีก 5-10 ปีข้างหน้าคุณจะสามารถประสบความสำเร็จในชีวิตมีบ้านมีรถร่ำรวยเงินทองไหมกองเนี้ยเศรษฐีเลยค่ะจริงๆกองเนี้ยบอกเลยเป็นบุญเก่าติดตัวมานะคะตัวคุณอะในอนาคตอะ 5 ปี 10 ปีเนี้ยยังไงก็รวย มีของดีติดตัวมา <chuckles> นะคะ แบบ ถ้าตอนเนี้ยตัวคุณแบบกองตะหลิวแบบยังไม่รู้ทิศทางชีวิต กำลังเหนื่อยกำลังสู้อยู่บอกเลยอย่าท้อให้สู้ต่อไปเนี่ย เดี๋ยวประมาณไม่เกินปีที่3ปีที่4ไปแล้วเนี่ยนับจากนี้ไปเนอะ คุณจะเริ่มรวยแล้วคุณจะเริ่มมีตั้งแต่ปีที่3ปีที่4แล้วแหละปีที่3ปีที่4อ่ะเหมือนคุณจะมีความพลิกผันในโชคชะตาเหมือนจากที่เคยต่อสู้อะไรอย่างเงี้ยสมมุตินะเป็นพนักงานออฟฟิศ รายเดือน หรือทำธุรกิจเล็กๆน้อยๆอ่ะมันจะค่อยๆเริ่มโตขึ้นเริ่มเป็นเศรษฐีขึ้นตั้งแต่ปีที่3ไปแล้วปีที่3ปีที่4ปีที่5โอ้โฮคุณจะโคตรรวยเลยอ่ะจะแบบมันจะเป็นปีที่3ปีที่4ปีที่5นะจะเป็นช่วงชีวิตที่แบบ คุณต้องรีบกอบโกยอ่ะ แบบต้องฉลาดในเรื่องเงินนิดนึงนะแบบคุณจะรวยเป็นเศรษฐีเลยคุณอาจจะแบบเป็นช่วงชีวิตที่แบบบางคนแบบมีโชคลาภได้เงินมรดกหรือบางคนถูกหวยหรือบางคนได้เงินก้อนใหญ่ จากธุรกิจที่คุณต่อสู้ฝ่าฟันมาเนี่ยแหละอ่ะคุณจะเริ่มมีเงินเก็บ ก้อนใหญ่แบบเป็นหลักแสนหลักล้านแล้วก็เริ่ม มีบ้านมีรถอะไรช่วงเนี้ยเลยอะช่วงปีที่3ปีที่4ปีที่5แบบเป็นเศรษฐีไปเลยนะคะทีนี้ อ่ะ ปีที่6 7 8 9 10อะไรไปแล้วเนี่ยก็ถือว่าอยู่ตัวแล้วถือว่าเรารวยแล้วตั้งแต่ปีที่3ปีที่4ปีที่5นะคะที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับตัวคุณว่าตัวคุณจะจัดการเรื่องทรัพย์สินเงินทองของคุณต่อยอดยังไงต่อแต่คุณก็เหมือนแบบเริ่มอยู่ตัวและเริ่มสบายแล้วแค่ว่าต้องระวังไม่ให้มีเจ้ากรรมนายเวรมาดูดเงินเราแค่นั้นแหละ ให้ระวังการใช้จ่ายอย่าไปเปิดรับ มิจฉาชีพหรือเปิดรับใครที่มันจะเข้ามาเอาเงินเอาทองเราก็ดูดีๆประมาณนี้เป็นช่วงประคองทรัพย์สินตัวเองไม่ให้ตกไปเป็นของคนอื่นได้ง่ายๆประมาณนี้นะคะก็คือกองเนี้ยรวยโคตรเร็วเลยอ่ะจะบอกเลยว่ามีบุญวาสนาแบบมาช่วยเหลือคุณมาตอบแทนอานิสงส์ผลบุญตั้งแต่ปีที่3 4 5เป็นช่วงกอบโกยหลังจากนั้นก็ขึ้นอยู่กับตัวเราแล้วว่าเราจะสามารถรักษาทรัพย์สินเงินทองของเราตรงเนี้ย ยังไงไว้ยังไงได้นานแค่ไหนขึ้นอยู่กับวาสนาของแต่ละคนแล้วแต่ตัวคุณกองตะหลิวว่ารวยเร็วนะคะอ่ะโอเค ก็กองที่3ก็จะประมาณนี้นะคะอันนี้เร็วเร็วกว่ากองอื่นเลยกองอื่นดูต่อสู้ฝ่าฟันหนัก โอเคก็จบลงแล้วสำหรับ EP นี้นะคะแอปก็ขอขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยที่มาติดตามรับฟังรับชมกันจนจบคลิปเลยนะคะแอปก็ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับฟังรับชมคลิปนี้ทุกคนนะคะพบเจอกับความสุขสมหวังในทุกเรื่องเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภเงินทองขอให้มีแต่สิ่งดีๆหลั่งไหลเข้ามาสู่ชีวิตของทุกท่านที่เข้ามารับฟังรับชมคลิปนี้ทุกคนกันไปจนตลอดชีวิตของทุกท่านเลยนะคะโอเคค่ะแล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าในวันพรุ่งนี้นะจ๊ะบ๊ายบายจ้าสวัสดีจ้า